สำหรับในตัว inductor นะครับสำหรับในวงจร inductor ที่ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยเราจะเขียนวงจรรูปแบบนี้นะครับ มีแรงจ่ายกระแสสลับเข้าไปนะครับแล้วต่ออยู่กับตัว inductor นะครับซึ่ง inductor ตรงนี้นะครับมันก็จะมีแรงดันตกคร่อม มีไฟฟ้ากระแสสลับป้อนเข้าไปข้างในนี้นี่คือกระแสที่ไหลผ่านมานี้ก็คือ IL ตกคร่อมตรงนี้ก็คือ VL นะครับตกคร่อมตรงนี้ก็คือ VL นะฮะตรงนี้ไฟฟ้ากระแสสลับ E นะครับ E จะใช้ว่า E นะ ทีนี้ ในตัว L เนี่ย นะครับในตัว L เนี่ย มันจะมีอันนี้ L นะครับ L หรือ inductor นะครับและอาจารย์เขียนอีกค่าหนึ่งนะครับอาจารย์เขียนอีกค่าหนึ่ง ตัวนี้คือ XL นะครับอาจารย์จะเขียนกำกับไว้ตัวนึงก็คือ XL นะอ้าว ทีนี้ ในตัวที่เป็น inductor เนี่ย L เนี่ย L หรือ inductor นะครับ L หรือ inductor นะครับ มีหน่วยเป็น Henry นะครับ H E N R Y H E N R Y Henry นะครับใช้ตัวย่อคือตัว H ใหญ่ นะครับตัวย่อคือตัว H ใหญ่ตัว Henry นะครับ Inductor มีหน่วยเป็น Henry นะครับอันนี้คือหน่วยใหญ่นะครับทีนี้คือหน่วยใหญ่ หน่วยที่ใช้งานก็จะเป็นไมโครเฮนรี่มิลลิเฮนรี่ไมโครเฮนรี่นาโนเฮนรี่ นะครับ คราวนี้ในคุณสมบัติทางไฟฟ้าของ inductor เนี่ยนะครับในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ นะครับเมื่อเราป้อนนะครับเมื่อเราป้อน กระแสไฟฟ้ากระแสสลับเข้าไปเนี่ยมันก็จะเกิดการสะสมพลังงาน นะครับมันจะเกิดการสะสมพลังงานซึ่งพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของแม่เหล็ก อยู่รูปของสนาม นะครับซึ่งเป็นสนามแม่เหล็กนะครับมันก็จะมีการพอง การพองนี่ก็คือ ที่อาจารย์พูดว่าพองนี่ไม่ใช่ ขดลวดมันขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับแต่มันเกิดจากการที่สนามแม่เหล็กเนี่ยมันเพิ่มปริมาณเพิ่มมากขึ้น นะครับตามจำนวนของขดลวด นะครับที่พันอยู่รอบแกนนะฮะอ้าว เอาง่ายๆตรงนี้ก่อนทีนี้เรามาดูคุณสมบัติของวงจร L ที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นในนี้นะปรากฏว่า นะครับแกนนี้คือแกนโอเมก้า t แล้วแกนนี้ก็คือแกน v และก็ i นะครับ v แล้วก็ i ปรากฏว่าที่ นะครับที่มุมศูนย์เนี่ยนะครับที่มุมศูนย์เนี่ย VL นะครับ VL มันจะนำหน้า นะครับ IL อยู่ 90 องศา นะครับ อันนี้คือ VL นะครับ VL มันจะนำ IL อยู่ 90 องศา นะฮะ มันจะนำ IL อยู่ 90 องศา อันนี้คือ IL นะครับ IL สูงสุดตรงนี้ก็คืออะไรครับ อันนี้ก็คือ IP และตรงนี้ก็คืออะไรครับ ตรงนี้ก็คือ VP นะ ตรงนี้ก็คือ VP นี่ก็คือ IP นะครับ ทั้ง V แล้วก็ I เนี่ยแปลว่าในคุณสมบัติทางไฟฟ้าของมันเนี่ย V มันจะนำหน้า I อยู่ 90 องศา ใช่ไหมครับ จากรูปกราฟเนี่ย มุมเฟสเนี่ย รูปเฟสเนี่ย มันจะนำหน้าอยู่ 90 องศา ถูกไหมครับ โอเค นะฮะ คราวนี้ถ้าเราเขียนเป็น phasor ถ้าเรามาเขียนเป็น phasor อาจารย์ใช้กราฟสีผิด สีกราฟผิดนะ สีฟ้า ถ้าเราเขียนเป็น phasor นะครับ phasor VL นะครับ มันก็จะนำหน้า นะครับ VL ก็จะนำหน้า นะครับนำหน้าไป 90 องศา อันนี้คือ VL นะครับ VL นำหน้า IL อยู่ 90 องศา นะฮะ นี่ IL อยู่นี่ IL อยู่นี่ นะครับ IL อยู่นี่ ซึ่งแกนนี้ก็คือแกน J นะครับ แกนนี้ก็คือแกน J อันนี้ก็คือจำนวน R นะ อ้าว จาก phasor เนี่ย VL มันจะนำหน้านะครับ VL มันจะนำหน้าไปอยู่เท่าไหร่ครับ 90 องศา VL นำหน้า IL อยู่ 90 องศา โอเคไหมครับ นะฮะ คราวนี้ เอานี้ถ้าเขียนเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ ถ้าเขียนเป็นสมการทางคณิตศาสตร์ VL ที่เกิดขึ้น VL เท่ากับอะไรครับ V peak sin omega t นะครับ วงเล็บนะครับ บวก 90 องศา นะครับ บวก 90 องศา นะครับ แล้ว V peak ครับ เมื่อ V peak เท่ากับอะไรครับ V peak เท่ากับ omega L คูณอยู่กับ I peak นะครับ omega L คูณอยู่กับ I peak นะครับ เมื่อ V peak กับ omega L คูณอยู่กับ I peak ตอนนี้ omega L เรายังไม่รู้เนาะ เรายังไม่รู้ นะครับ เรายังไม่รู้ นะครับ พอเราไม่รู้ปั๊บ อาจารย์ก็ต้องบอกว่าต่อไป omega L คืออะไร นะครับ omega L คือ inductive reactance นะครับ เมื่อ omega L เนี่ยคือ inductive Reactance อ่ะ มันคืออะไรเนาะ inductive reactance นะครับ เราจะรู้จักคำนี้นะครับเราจะรู้จักคำว่า resistance นะครับเราจะรู้จักคำว่า resistance นะ เราจะรู้จักคำว่า resistance resistance คืออะไร resistance คือความต้านทาน นะครับ resistance คือความต้านทาน แล้วเจ้า reactance ล่ะ reactance ก็คือความต้านทาน เหมือนกัน นะครับความต้านทานเหมือนกัน แต่ความต้านทานของ reactance เนี่ยเป็นความต้านทานที่เกิดจากอุปกรณ์สะสมพลังงาน นะครับ reactance เกิดจากก็คือค่าความต้านทานของอุปกรณ์สะสมพลังงาน ในที่นี้มันมีกี่ตัวครับมี inductance มี inductor กับ capacitor ก็คือมีตัวเก็บประจุกับตัวขดลวดเหนี่ยวนำ2ตัวเท่านั้น ที่เป็นอุปกรณ์สะสมพลังงาน ตัวนี้เราเลยเรียกมันว่าเป็น inductive reactance นะครับ reactive reactance inductive reactance นะครับซึ่ง โอเมก้า L หาได้ยังไง นะครับ inductive reactance เนี่ยโอเมก้า L เท่ากับ2 pi f คูณอยู่กับ L ซึ่ง2 pi f เนี่ยคืออะไรครับคือโอเมก้า โอเมก้าเท่ากับ2 pi f นะครับโอเมก้าเท่ากับ2 pi f 2 pi คูณอยู่กับความถี่ นะครับ2 pi คูณอยู่กับความถี่คูณอยู่กับค่า L เราก็จะได้ค่าโอเมก้า L โอเคไหมครับ จากตรงนี้เนี่ยเราจะรู้อะไรบ้าง จากสูตรนี้เราจะรู้อะไรบ้างโอเมก้า L นะครับ โอเมก้า L เนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรครับมีหน่วยเป็น โอห์ม นะครับ inductive reactance เนี่ย reactance เหมือนกันเนี่ยนะครับ resistance reactance เนี่ยมีหน่วยเป็นโอห์ม นะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มอ้าวเรามาดูที่ว่าโอเมก้า L เนี่ยมันบอกอะไรได้บ้าง แสดงว่า อะไรครับถ้าความถี่มันสูงขึ้นค่าเหนี่ยวนำคงที่ ขดลวดเหนี่ยวนำคงที่ นะครับ เช่น L 1 เฮนรี่ L 1 เฮนรี่แต่พอความถี่มันสูงขึ้นเป็นไงครับค่าโอเมก้า L เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ จากโอเมก้า L เท่ากับ2 พาย F คูณอยู่กับ L เมื่อความถี่มันสูงขึ้น L คงที่ โอเมก้า L จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับวราวุธ ธีรพัฒน์
ผมว่าเพิ่มครับ
ผมว่าเพิ่ม โอเค
ครับ
มีใครเห็นต่างจากธีรพัฒน์ไหมธีรพัฒน์บอกว่าเพิ่ม เมื่อความถี่
ไม่ค่ะ
ไม่ เพราะว่าความถี่มันเป็นตัวคูณเนาะ ใช่ไหมครับ มันเป็นตัวคูณ มันคูณอยู่กับค่าคงที่2พายก็คือค่าคงที่ L มันก็คงที่ เมื่อความถี่มันเพิ่มขึ้นโอเมก้า L ก็เพิ่มขึ้น นะจำไว้นะครับ คราวนี้ โอเมก้า L เวลาเราเขียนเนี่ยมันจะอยู่มุมไหน มันจะอยู่ส่วนไหน นี่โอเมก้า L มันอยู่ด้านนี้ครับข้างบนเนี่ย นะครับ นี่คือบวก J XL จำรูปก่อนหน้านี้ที่อาจารย์เขียนได้ไหมครับ นี่คือโอเมก้า L นะครับ นี่คือโอเมก้า L นะครับ ตอนนี้ พอเราได้โอเมก้า L แล้วนะครับ เราหา XL ได้ไหมครับ เราหา XL ได้ไหมครับ XL เท่ากับอะไรครับ XL คืออะไร XL ก็คือค่าความต้านทานใช่ไหมใช่ มันก็คือ VL หารด้วย อะไรครับ IL หรือ V peak หารด้วย I peak ใช่ไหมใช่ ก็เท่ากับ R เรามองมุมเนี้ย เรามองไอ้เจ้าเนี้ย XL ตัวเนี้ยเหมือนกับค่าความต้านทาน R ก็เป็นกฎของโอห์มอะครับ R เท่ากับ V ส่วนด้วย I นะครับ XL เท่ากับ VL ส่วนด้วย IL หรือเท่ากับ V peak ส่วนด้วย I peak โอเคนะ โอเคนะครับ เรารู้ตรงนี้แล้วนะครับ ในวงจรที่เป็น inductor นะครับ ในไฟฟ้ากระแสสลับ นะเรามาดูตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ ดูตัวอย่างนิดหนึ่ง ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับเนี่ยครับ ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับ มีแรงจ่าย นะครับ มีแรงจ่ายนี้ แล้วนะครับ VL เท่ากับนะครับ VL เท่ากับอะไรครับ VL เท่ากับ100ไซน์100ไซน์โอเมก้า t บวก70 R ละ บวก70นะครับ แสดงว่า VL เนี่ยมัน over ไป70 องศาละนะครับ แทนที่จะ over เท่าไหร่ครับ ปกติ VL เนี่ย ถ้าเราเซตไว้ที่0มันก็ over ไปที่70 องศา ถ้าเราเซตไว้ที่ 90 ก็บวก 70 เข้าไปอีกนะครับ ทีนี้ ปรากฏว่าแรงดัน VL ตกคร่อมเหนี่ยวนำตัวนี้ L มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ L เหนี่ยวนำตัวนี้มีค่าเท่ากับ 0.2 เฮนรี่ 0.2 เฮนรี่ นะครับ เขาถามว่า IL เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ให้เขียน phasor นะครับกอไก่เนี่ย IL เท่ากับเท่าไหร่ ขอไข่ให้เขียนเฟส นะครับเขียนเฟส แล้วก็ phasor เอาเขาให้เขียน phasor เลยนะครับ ให้เขียนเฟสแล้วก็ phasor นะครับแล้ว phasor นะ อาจารย์เขียนให้หมดเลยก็ได้นะครับ <coughs> โอเคนะครับ ทีนี้ นะฮะ ปรากฏว่า ยังไงเอ่ย ก่อนที่เราจะหา นะครับก่อนที่เราจะหาเนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนว่า XL มันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก่อน ในโจทย์นะครับ เราต้องรู้ก่อนว่า XL เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ นะครับเพราะนั้น วิธีทำนะครับ วิธีทำกอไก่นะครับ โอเมก้าตัวนี้มันมีค่าเท่ากับ400ถามว่า400ตัวนี้มาได้ยังไง400มาได้ไงครับ
ผมก็อยากถามอยู่ครับ
ผมอยากถามอยู่ครับ400มาได้ไง
ครับ
อ้าวลองคิดดูสิครับ ลองย้อนกลับคืนมาที่สูตรนี้ครับ ลองย้อนกลับคืนมาที่สูตรนี้ เห็นไหมครับ โอเมก้าเท่ากับอะไร โอเมก้าเท่ากับอะไรครับ ผมจดสูตรผมจดโจทย์ผิดโทษที นี่หน้าเด็กถึงงงไม่รู้ว่ามันมาได้ไงผมจดโจทย์ผิด แย่จริง เอาใหม่วราวุธ
เด็กถึงว่ามันจะ
เด็กบอกว่างงว่ามาได้ไงโอเคผมย้อนให้คุณไปดูคุณก็ดูไม่ออกนะครับ อ่ะ มันเท่ากับ400 T 400มาได้ไง ผมยังงงโอเมก้า T บวก70 400บวก70ครับ70องศา อ่ะ ไม่ต้องงงนะครับตัวนี้คือปกติแล้วฟังก์ชันตัวนี้คือฟังก์ชันไซน์ นะครับฟังก์ชันไซน์วงเล็บโอเมก้า t บวกกับเซตา โอเคไหม นะครับอันนี้ไซน์โอเมก้า t บวกกับเซตาซึ่งโอเมก้าเท่ากับ400เพราะนั้นโอเมก้าเท่ากับ400เรเดียน per หน่วยของมันคือเรเดียน per sec นะครับ เรเดียน per sec นะเมื่อโอเมก้าเท่ากับ400นะครับเพราะนั้น XL เท่ากับเท่าไหร่ XL เท่ากับโอเมก้า L ใช่ไม่ใช่ มันก็มีค่าเท่ากับ400คูณอยู่กับ 0.2 เฮนรี่ใช่ไม่ใช่ นะครับคูณอยู่กับ 0.2 เฮนรี่ เท่ากับอะไรครับ4 2เป็น8ทด4 2เป็น8 800เลื่อนจุดมา1จุดเท่ากับ80 80อะไรครับ80อะไร80โอห์มนะ XL มีค่าเท่ากับ80โอห์มโอเคไหม XL เท่ากับ80โอห์ม คราวนี้ XL เท่ากับ80โอห์มหา อะไรครับเราก็จะหา IP IP เท่ากับอะไรครับ IP เท่ากับอะไรเท่ากับ VP หารด้วย XL นะครับก็มีค่าเท่ากับ100หารด้วย80เท่ากับอะไรครับ 1.25 แอมป์ ซึ่ง 1.25 แอมป์นี่คือ IP นะครับ 1.25 แอมป์นี่คือ IP นะ นี่คือ IP อ้าวโอเคนะครับ เราได้นี้ไว้สำหรับในการเขียนเฟสละ นะครับเราได้นี้ไว้สำหรับในการเขียนเฟสละ คราวนี้ <coughs> กระแสไฟฟ้า นะครับล้าหลังเป็นมุม90องศา นะครับกระแสไฟฟ้าล้าหลังเป็นมุม90องศาเพราะฉะนั้น นะครับตรงนี้ ปกติแล้วเนี่ย เป็นอย่างนี้ครับ ฟังก์ชันเขากำหนดให้มาว่าตัวนี้คือ IP เนี่ย ล้าหลัง V P อยู่ 90 นะครับ อยู่ 90 องศา ซึ่งจากโจทย์เนี่ยกำหนดมาว่านะครับ 100 ไซน์ 400 T บวก 70 ถูกไหมครับ เพราะนั้น I มันล้าหลังอยู่ 90 เพราะนั้นอันนี้ต้องลบออกเท่าไหร่ครับ ลบออก 90 นะครับ ลบออก 90 นะครับ ตัวนี้ I นะครับตัวนี้กลายเป็น 1.25 นะครับ IP เท่ากับ 1.25 ไซน์โอเมก้า t ก็คือ 400 บวก 70 ลบด้วยมุม 90 นะครับ ลบด้วยมุม 90 IP จะมีค่าเท่ากับ 1.25 ไซน์ 400 นะครับ t ลบ 20 องศา เอาไว้ในการเขียนเฟสกับ phasor โอเคไหมครับนะตอนนี้เราเขียนได้ยัง เราเขียนได้ยังครับ เราเขียน phasor ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เราเขียน phasor ได้แล้วนะฮะ เราเขียน phasor ได้แล้ว ต่อไปเรามาดูว่าถ้าเราจะเขียน phasor จะเขียนยังไงนะครับอ่ะทุกคนจำค่านี้ไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ IP เราได้ 1.25 แล้วก็ VP เราได้
20
100 เนาะ VP 100 ใช่ไม่ใช่ นี่ VP ก็คือ 100 นะครับ 100 ไซน์ IP ก็คืออะไรครับ 1.25 ไซน์มุม 20 ถ้าเราเขียน phasor เดี๋ยวอาจารย์ขอใส่หน้านี้แล้วกัน จะได้ไม่นั่นมาก คืองี้ ไอ้เจ้าเนี่ยมุมลบ 20 องศา I เนี่ยมันลบ 20 องศา เพราะนั้นณตรงนี้เนี่ยนะครับณตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์เขียนดูว่า I ลบ 20 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะลบ 20 น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ นี่คือลบ 20 นะครับ 20ไว้ลงมานี้ นี่คือลบ 20 นะครับ รู้สึกว่าแอมพลิจูดจะสูงไปนะฮะ ตรงนี้คือ 1.25 1.25 ไซน์ 400T นะครับไซน์ 400T ลบ 20 องศานะครับ ส่วนไอ้เจ้า <coughs> เจ้า VP ก็คือ 100 ไซน์400บวก70บวก70ก็คือล้ำมาข้างหน้านะครับ บวก70ก็คือล้ำมาข้างหน้า นะครับ อันนี้ 70น่าจะประมาณนี้ถ้า90อยู่นี่เนาะเดี๋ยวนะ อันนี้90ใช่ไหมครับ0 90 0 90 90อยู่นี่70น่าจะอยู่ประมาณนี้นะ70น่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะ <coughs> ฉะนั้น รูปกราฟมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ รูปกราฟมันจะเป็นแบบนี้ อาจารย์พอสีม่วงแล้วกันนะ รูปกราฟจะเป็นแบบนี้ตึ๊ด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  ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นเส้นประนะครับแล้วต้องมาเป็นตัวทึบ นะฮะแล้วก็มาเป็นตัวทึบ จริงๆมันต้องสูงกว่ามันต้องใหญ่กว่า ทำให้เหมือนสมจริงหน่อย แอมพลิจูดนะครับตัวหนึ่ง100ตัวหนึ่งแค่ 1.25 แต่ขนาดเท่ากันไม่ได้ นะครับขนาดจะเท่ากันไม่ได้ นะ ก็จะประมาณแบบนี้ไปแบบนี้นะครับ คือตัวหนึ่งเนี่ยมันเริ่มต้นที่มุม70องศา เนี่ยนะครับนี่คือ70องศา อีกตัวหนึ่งมันเริ่มต้นที่อะไรครับลบ20องศา ตรงนี้คือ20องศา ลบ20องศานะครับ เพราะนั้น70องศากับ20องศามันก็ห่างกันอยู่เท่าไหร่ครับห่างกันอยู่90องศา เป็นไปตาม format เป็นไปตามรูปแบบของ inductor เลย ในวงจรไฟฟ้ากระแสสลับว่า V มันนำหน้า I อยู่90องศา70กับ20ก็90นะครับนำหน้าอยู่90องศานี่คือ มุมเฟสนะครับมุมเฟส นะครับมุมเฟส ถ้าเขียนเป็น phasor ล่ะ ถ้าเราเขียนเป็น phasor นะครับถ้าเราเขียนเป็น phasor ก็ปังนี้เลยครับตึ๊ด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 เลยนะ อ้าว จาก100นะครับ100ทำเป็น RMS ก็ อะไรครับ 0.707 คูณใช่ไหมใช่100คูณ .707 ก็มีค่าเท่ากับ 70.7 มุม70องศาขึ้นไปมุม70องศา70องศาสีม่วงเป็น V นะครับ